พลังสูงวัยหัวใจไม่ชรา ติดตามรับฟังรายการบานไม่รู้โรย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์
ค่ะหลังจากที่เมื่อสักครู่นะคะช่วงก่อนที่จะฟังเพลงดิฉันก็ได้เกริ่นไปแล้วว่าทำไมถึงเรียกยังโอเพราะว่าเป็นคนกลุ่มที่มีสุขภาพดีมีความรู้นะคะแล้วก็มีเงินนะคะมีเงินเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่ามีเงินเนี่ยมีทุกคนไหมมันขึ้นอยู่กับการออมซึ่งกำลังจะ เล่าให้คุณผู้ฟังฟังนะคะว่า กลุ่มคนยังโอเนี่ย จะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนได้ยังไง ถามว่าการลงทุนเนี่ยคุณผู้ฟังคะไม่ได้จำกัดแค่คนอายุน้อยนะคะ คนสูงวัยยิ่งอายุมากเนี่ยมีรายได้มากขึ้นเสียภาษีก็มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การลงทุนจะ ช่วยลดหย่อนภาษี ซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญนะแล้วก็เป็นเรื่องของความต้องการ การลงทุนก็มีหลายรูปแบบนะคะซึ่งการลดหย่อนภาษีเนี่ยนอกจากว่าจะเลี้ยงดูบิดามารดานะคะ ลดหย่อนค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรนะคะลดหย่อนเรื่องของการ ทำบุญนะคะทำบุญให้กับ องค์กรสาธารณกุศลก็ยังมีเรื่องของการที่รัฐบาลนะคะสนับสนุนให้ผู้มีรายได้เยอะๆเนี่ย ลงทุน ในการออมที่ได้รับการยกเว้นภาษีเช่นกองทุนบำเหน็จบำนาญสำรองเลี้ยงชีพนะคะหรือว่ากองทุน บำเหน็จบำนาญข้าราชการพวกนี้ยิ่งออมสูงนะคะก็จะยิ่งมี จำนวนวงเงินที่ทำให้คุณเนี่ยได้ไปลดหย่อนภาษีนะคะ ซึ่ง เรื่องราวที่ดิฉันนำมาเล่าคุณฟังเนี่ยเป็น บทความของคุณอรพันธ์บัวประชุมนะคะซึ่งก็ได้แนะนำว่าการลงทุนของคนสูงวัยซึ่งมีรายได้มากเสียภาษีมากนะคะ ก็ลงทุนเลือกลงทุนได้ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพที่ดิฉันได้นำเรียนเมื่อสักครู่ว่าสามารถลดหย่อนภาษีได้หรือการ ลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการออมนะคะ ซึ่งในการลงทุนเพื่อกองทุนรวมเพื่อการออมเนี่ยก็ไม่ได้จำกัดว่า อายุมากกว่า55ปีแล้วจะลงทุนไม่ได้ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังยังมีรายได้ก็ยังสามารถที่จะลงทุนได้อย่างต่อเนื่องต่อไปได้ค่ะไม่ว่าจะอายุ60ปี 65 ปีหรือ 70 ปีนะคะแม้ว่าจะเกษียณแล้วก็ยังแอคทีฟกับการทำงานอยู่ยังมีรายได้เข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนจะช่วยในเรื่องของการลดหย่อนภาษีนี่คือประเด็นหรือว่าเรื่องที่คุยกับคุณผู้ฟังในช่วงนี้นะคะแล้วก็ยังมีการลงทุนใน รูปแบบอื่นๆของคนสูงวัยหรือว่ายังโอนะคะก็ เลือกลงทุนได้อย่างเช่นกองทุนเปิดทั่วไป ที่มีหลากหลายนโยบายให้เลือกลงทุน ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปติดต่อตามธนาคารต่างๆนะคะเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยบอกคุณผู้ฟังว่า ลงทุนตัวไหนดีได้รับรายได้ คุ้มค่า เหมือนแบบเรา มีเงินก็ใช้เงินให้แบบมีเงินให้เงินงอกเงยนะคะการลงทุนในทองคำ ซึ่งอาจจะลงทุนเองโดยตรงนะคะไปซื้อทองคำแล้ว ดูว่าเมื่อ ราคาทองคำสูงขึ้นก็นำออกขายนะคะหรือว่าจะลงทุนผ่านการออมทองก็ได้นะคะหรือการลงทุนผ่านกองทุนทองคำอันนี้ก็น่าสนใจนะคะก็ลองไปสอบถามดูดิฉันเชื่อว่าคนวัยนี้นะคะยังโอเนี่ย ก็ใช้ Google เป็นแล้วสามารถที่จะไปค้นได้พิมพ์คำว่ากองทุนทองคำนะคะการลงทุนในที่ดินโดยตรงนะคะการลงทุนในอาคารคอนโดมิเนียมเพื่อปล่อยให้เช่านะคะหรือว่าจะลงทุนใน trust นะคะเพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะก็สามารถเลือกลงทุนได้คุณผู้ฟังคะซึ่งไม่ว่าจะ เลือกลงทุนเองโดยตรงหรือลงทุนผ่านกองทุนรวมที่มีหลากหลายนโยบายของธนาคารต่างๆก็ทำได้ทั้งหมดนะคะ ถึงแม้ว่ากลุ่มยังโอแบบพวกเรานะคะยังแอคทีฟยังกระฉับกระเฉงแต่ต้องไม่ลืมว่า ควรจะลดสัดส่วนการลงทุนในกลุ่มเสี่ยงลงมาด้วยนะคะแม้ว่าใจเราจะยังสู้ไม่ถอยนะคะแต่ว่า ด้วยระยะเวลาในการทำงานของเราค่ะคุณฟังที่ ลดลงนะคะลดลงน้อยลงนะคะและอายุที่ มากขึ้นเรื่อยๆก็ ต้องมาจัดสัดส่วนการลงทุนด้วยนะคะคุณผู้ฟัง สัดส่วนการลงทุนให้ดีค่ะให้เหมาะกับตัวเรา เหมาะกับจิตใจของเราด้วยบางครั้งไม่ชอบเนี่ยฝืนใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ส่วนคุณผู้ฟังที่เป็นยังโอนะคะที่กำลังฟังอยู่กับดิฉันตอนนี้แล้วก็ยังสนุกกับงานนะคะจนไม่มีเวลาที่จะติดตามการลงทุนของตัวเองนะคะการเลือกกองทุนในกองทุนรวมหรือ ไม่รู้จะเลือกกองทุนอะไรแบบไหนนะคะการเลือกลงทุนในกองทุนรวมแบบผสมก็ช่วยได้ นะคะช่วยได้อย่างที่บอกแล้วว่าพบกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะทุกธนาคารนะคะเข้าไปคุยเลยเขาก็จะให้คำแนะนำนะคะ เบื้องต้นหลักๆเขาบอกว่า นักลงทุนในกลุ่มยังโอนะคะก็ควรจะลงทุนในตราสารหนี้ 70% ค่ะส่วนที่เหลือก็ให้ไปลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะที่บอกว่าให้เช่าอะไรต่างๆทั้งหลายบ้านเช่ามีบ้านเอามาให้เช่าสร้างเป็นรายได้แล้วไปอยู่อีกหลังนึงถ้าไม่มีบ้านย่านมีอยู่หลังเดียวก็ อะไรดีคะ ฝากเงิน นะคะก็มีหลากหลายเส้นทางที่เราจะสร้างรายได้จาก เงินที่เราสะสมมาตลอดชีวิตนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ฟังคะจะมีแนวทางของการตัดสินใจว่า วางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ ก็คือจะต้องเริ่มตั้งแต่ อายุน้อยๆนะคะถึงจะเรียกว่าเราจะมีแผนเงินเกษียณที่มั่นคงนะคะ
คุณกำลังฟัง 89.5 MHz MICE FM สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา
พลังสูงวัยหัวใจไม่ชรา ติดตามรับฟังรายการบานไม่รู้โรย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา FM 89.5 MHz
อย่าเพิ่งโรยตามกาลเวลา 14:47 น.บานไม่รู้โรย FM 89.5 MHz ดิฉัน Hemwadi เกตพันธ์ขอบคุณ jingle นะคะจากหนุ่มน้อยนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพของเราน้องโน้ตนะคะจาก มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะทำ jingle ให้นะคะก็มีเสียงหนุ่มน้อยมาผสมผสานในรายการบานไม่รู้โรยขอบคุณผู้ฟังนะคะที่ติดตามกันบนเพจสวทสงขลากรมประชาสัมพันธ์มาถึงช่วงเวลา ช่วงท้ายๆรายการแล้วนะคะเวลาเดินหมุนเร็วมากเลยค่ะก็มีข้อแนะนำจากกูรูอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าการวางแผนเกษียณ ของคนรุ่นใหม่คือเป็นคนรุ่นใหม่อย่าชะล่าใจว่าอีกนานกว่าจะเกษียณนะคะแต่ถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยรู้จักที่จะวางแผนการออมนะคะตั้งแต่เริ่มเข้าทำงานก็จะมีเงินก้อนแล้วก็เราก็จะได้นั่งดูเงินของเรานะคะที่งอกเงยออกไปทุกๆปีไม่ว่าคุณจะออมแบบไหนก็ไปเลือกการออมให้เหมาะสมกับตัวคุณเองนะคะออมโดยการฝากประจำหรือว่าออมกับ กองทุนบำเหน็จบำนาญซึ่งอันนี้ ก็เป็นของข้าราชการนะคะรัฐวิสาหกิจเขาก็มีกองทุนของเขาเนี่ยทุกคนนะคะควรจะเข้ากองทุนที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีเงินงอกเงยออกมารวมไปถึงกองทุนการออมแห่งชาติซึ่ง ก็เป็นกองทุนใหม่ที่เปิดสำหรับ ประชาชนทั่วไปนะคะอันนี้ก็คุณผู้ฟังก็ไปศึกษารายละเอียดเดี๋ยวรอบหน้าดิฉันจะนำมาเรียนให้ทราบนะคะการวางแผนเกษียณฉบับคนรุ่นใหม่เนี่ย เรื่องแรกก็คือต้องสำรวจตัวเองอย่างที่ดิฉันได้นำเรียนแล้วนะคะว่าในความตั้งใจใดๆเนี่ยเราควรมีเป้าหมายของเราเองซึ่งเป้าหมายของเราไม่ต้องเหมือนคนอื่นก็ได้แต่ให้มีเป้าหมายในการออมในกำลังที่ตัวเองมีนะคะซึ่งก็เป็นการวางแผนเกษียณของเราคำว่าเกษียณไม่ได้หมายถึงว่าคุณอยู่ในระบบราชการหรืออะไรคือเวลาเราอายุมากขึ้นนะคะเราก็ต้อง เท่ากับเราเกษียณอยู่แล้วเพราะว่ากำลังหรือว่าสุขภาพของเรา กำลังกายของเรามันก็ลดน้อยถอยลงนั่นคือเราเกษียณเช่นเดียวกันนะคะ รู้จักตัวเองเนี่ยอยากเกษียณตอนอายุเท่าไหร่คำว่าอยากเกษียณตอนอายุเท่าไหร่คือ คุณจะทำอาชีพอะไรอยู่ก็ตามนะคุณอยากจะหยุดทำงานตอนอายุเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องวางแผนให้กับตัวเองนะคะคุณ จะต้องรู้ว่าค่าใช้จ่ายตอนนี้มีอะไรบ้าง มี รายได้น้อยกว่า รายจ่ายนะซึ่งส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นซึ่งเป็นปกติของมนุษย์เงินเดือนนะคะรายจ่ายมากกว่ารายได้นะคะแล้วค่าใช้จ่ายในอนาคตต้องมีอะไรบ้างนะคะต้องมีอะไรบ้าง เงินที่ต้องการใช้หลังเกษียณ ต้องการใช้เดือนเท่าไหร่ก็เริ่มคิดนะคะเริ่มคิด เงิน ที่เราจะได้รับหลังเกษียณเราจะใช้ลงทุนอีกไหม ถ้าจะใช้ลงทุนก็เข้าแผนเลยนะคะ เข้าแผนตอนนี้เลยไปหาที่ลงทุนนะคะเช่น กองทุนต่างๆที่ดิฉันบอกหรือว่าเกษียณไปแล้วได้รับเงินก้อนแล้วไปลงทุนกับกองทุนรวมกองทุนเปิดอะไรต่างๆเนี่ยได้หมดเลยซึ่งได้พูดไปในช่วง ที่แล้วนะคะและรายได้ที่จะมีช่วงนี้รายได้ที่จะมีในอนาคตนะคะแล้วในอนาคตจะลงทุนอะไรนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของ ที่นำมา พูดคุยกับคุณผู้ฟังนะคะในช่วงเวลาของรายการบานไม่รู้โรย เกี่ยวกับ ยังโอหรือว่าคนแก่วัยกระเตาะนะแปลเป็นภาษาง่ายๆก็คือ คนสูงวัยที่ยังมี สุขภาพดีแล้วก็ยังทำงานได้มีความรู้นะคะ มีความรู้ก็คือว่า ในการที่จะออมอะไรก็ตามนะคะ คุณผู้ฟังต้องติดอาวุธด้านความรู้ทางการเงินนะคะ แล้วในเมื่อเรามีคุณภาพชีวิตที่อยากจะไปถึงในวัยเกษียณนี้พูดสำหรับคนที่ อยากจะมีเงินออมนะคะคนที่ยังอยู่ในวัยทำงานเพิ่งจะเริ่มทำงานเนี่ยก็ต้องมีความรู้ด้านทางการเงินนะคะเพราะว่าเราอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเดี๋ยวนี้เวลามันเดินเร็วคุณผู้ฟังเผลอแป๊บเดียวคุณก็อายุ30 40 50แล้วก็เกษียณในที่สุดนะคะการรู้จักเครื่องมือและแผนการในการลงทุนจึงเป็นเรื่องจำเป็นนะคะคุณผู้ฟังซึ่งก็อย่างที่บอกแล้วว่า สามารถหาความรู้และช่องทางการลงทุนต่างๆได้จากโลกออนไลน์มีใครบ้างไม่จับมือถือนะคะคุณผู้ฟังก็ ลองไปดูที่ตลาดนะคะดิฉันไปตลาดก็เห็น คุณพี่นะคะคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณน้องทุกคนเลยถือในช่วงที่ไม่มีลูกค้าก็จะก้มหน้านะคะดูมือถือบางที ลูกค้าเดินผ่านไปก็ยังไม่ทันได้เรียกแนะนำนะเพราะว่าจังหวะที่มัวแชทไลน์หรือว่าดู Facebook นั้นเองก็เสียโอกาสขายของได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังคะนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันค่ะ